การกระทำของเราเนี่ยกระทำดีกระทำชั่วนั่นแหละ คือการลิขิตชีวิตของมนุษย์ เป็นตัวลิขิตชีวิตของมนุษย์ ถึงบอกว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม พระองค์ก็เลยใช้ว่ากรรมบันดาลบันดาลคือเป็นไป ด้วยกรรมของเราเองนั่นเองไม่มีใครมาทำให้เราเป็นโน่นเป็นนี่ได้เพราะกรรมเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดูให้ดีนะ กรรมเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงกรรมได้ ไม่มี นะกรรมต้องได้รับการชดใช้ ใช้เขาถึงจะถึงจะแก้ไขกันได้ ชำระเขาแล้วกรรมนั้นถึงจะสิ้นสุด แน่แต่บอกว่าจะแก้กรรมไม่มีทางแก้ แต่แก้การกระทำได้เขาเรียกแก้การกระทำนั่นแหละ สมมุติเราเคยทำบาป แล้วมาทำบุญเสียอันนี้เขาเรียกว่าแก้กรรม พฤติกรรมคือเคยทำไว้อย่างไร แล้วมันส่งผลให้เรามีความทุกข์เราก็เลิกซะแล้ว มาทำดีอันนี้แก้ แก้นิสัยของเรานั่นแหละ แก้ความคิดของเรานั่นแหละ เขาเรียกว่าแก้กรรม นะสิ่งที่มันจะทำให้เราไปทำบาป เหมือนทุกอย่างบีบคั้นเรานี่ให้เรามีความทุกข์มีความเจ็บปวดให้เรายากจน แต่ความคิดของเราบอกไปปล้นไปฆ่าเขาซะเพื่อจะเอาเงินมานี่คือหมายถึงกรรมเก่าส่งผลให้คิดอย่างนั้น แต่เราไม่ไป เราเกิดปัญญา เราหันมาเอ้ย สร้างเออ ทำงานทำการขยันขันแข็งขึ้นเก็บหอมรอมริบอันนี้เราก็แก้กรรมเพื่อให้ได้เงินมาใช้หนี้เขา นี่คือวิชาของพระพุทธเจ้า ธรรมะเป็นเช่นนี้นะ ดูให้ดีนี่คือแก้กรรม ไม่ใช่ไปเอาดอกไม้ธูปเทียนมันมันแล้วแก้กรรมละตรงนี้ไปได้ไม่ใช่ นี่ วิธีของเรานี่เราใช้วิปัสสนากรรมฐานในการชำระหนี้ไม่ใช่แก้กรรม ฟังให้ดีนะไม่ใช่แก้กรรมแต่เป็นการชำระหนี้ ทีนี้เราประกาศทั้งสามโลกเลยประกาศหมดเลยทั้งสามโลกใครมี ปัญหากับเราหรือว่ามีอะไรกับเราเนี่ย มาเลย เราเบิกบุญจากพุทธองค์เบิกบุญจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เบิกบุญในสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตใช้มาชาตินี้ชาติหน้าไม่มาแล้ว นี่คือความกล้าหาญ ของลูกของพระพุทธเจ้า เบิกให้มันทั้งหมดเลยเจ้ากรรมนายเวรอยู่นรกก็ดีอยู่สวรรค์ก็ดีทั้งดีทั้งเลวเอาไปหมด เพราะเราต้องชำระหนี้คดีความกันให้สิ้น อืมเพื่ออะไรเพื่อจะไปนิพพานแล้ว จิตของเราไปนิพพานแล้วใครอยากได้มา ถ้าใครไม่สนใจหรือใครอยากเป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องอะไรที่อโหสิกรรมเลยไปด้วยกัน นี่คือความอัศจรรย์ของธรรมในยุคนี้ชาตินี้ ในปัจจุบันนี้เราทำแบบนี้ ไม่ใช่เราไปอ้อนวอนขอร้องเจ้ากรรมนายเวรไม่เอา เสียศักดิ์ศรีลูกพุทธเจ้า ฟังเข้าใจไหมเสียศักดิ์ศรีไหม เราลูกตถาคตมาเลยเราไม่หนีใครอยู่มาเราไม่หนี เราไม่หนีนี่เด็ดขาดพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะจ่าย อย่าฆ่าเรามาฆ่าเราตอนที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ย อืมนอกเวลาอย่ามา เพราะเราไม่ได้เปิดบัญชีไม่ได้เปิดคลังจากพระพุทธเจ้าอย่ามา เออแล้วเปิดเมื่อไหร่มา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 เอา เพราะเราเปิดคลังจากพระเจ้าถ่ายทอดให้มาเอาเลยทั้งสามโลกมาได้เลย นี่คือหลักของเราเราจะไม่หนีนี่ เราเปิดให้ฉายคดีความมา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  บอกเลยว่าเราจะไปนิพพานแล้วนะ ประกาศเลย ประกาศตัวเองเลยฉันจะไปนิพพานกับพุทธเจ้าแล้ว ฉันจะไม่อยู่แล้วเพราะเบื่อ เบื่ออะไรเกิดมาก็ต้องกินต้องนอนต้องกินอยู่หลับนอนขยายเผ่าพันธุ์ก็สัตว์โลกธรรมดานี่ สัตว์ป่าก็อย่างนี้มนุษย์ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก ยิ่งลำบากกว่า ยิ่งลำบากกว่าสัตว์ป่านะ เพราะอะไรมันสิ่งรุมเร้ามากกว่าความคิดนึกปรุงแต่งมันมากกว่าสัตว์ป่า เห็นตรงนี้ไหมล่ะเห็นภัยไหมล่ะแต่เรามองไม่ออกไอ้ภัยที่คุกคามเราอยู่ตลอดเนี่ย ทั้งอิจฉาริษยาทั้งพยาบาทอาฆาตจองเวร สัตว์ป่ามันรังแกมันก็รังแกกันเลย แต่มนุษย์ไม่ใช่นะ พูดกันอยู่ดีๆต่อหน้าอย่างนี้ปุ๊บมันข้างหลังแฟบ เคยเห็นไหมล่ะ โอ้ยข้างหน้านี้จังเลยข้างหลังมันเตะเตะข้านคอแล้วเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นี่ไงนิสัยของมนุษย์ มันไม่บริสุทธิ์เหมือนสัตว์ป่านะ สัตว์ป่าเนี่ยแม้แต่หมาแมวเห็นไหม มันข่มกันมันนอนปุ๊บมันเลิกแล้วมันไม่กัดแล้ว เห็นหรือยัง เพราะมันรู้จักธรรมมันไง มันไม่เบียดเบียนผู้ที่อ่อนแอกว่า ดูให้ดีนะน่ะคือมันรักษาธรรมมันนะ เออมันอยู่กับธรรมะนะสัตว์ป่านั่นน่ะ มันไม่รู้จักธรรมะแต่มันอยู่กับธรรมะ แม้แต่โรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่มี ทำไมสัตว์ป่าไม่มีโรค ทำไมสัตว์ป่าไม่มีโรงพยาบาล ทำไมสัตว์ป่าไม่ได้ใช้หมอ ก็สัตว์ป่ามันมีธรรมมันอยู่กับธรรมะ มันรักษาตัวเองสัญชาตญาณของมันคือดูแลตัวเอง มันพึ่งพาตนเองทุกรูปแบบ มันไม่ได้มีจิตคิดเหมือนมนุษย์อ่ะความปรุงแต่งเหมือนมนุษย์มันไม่มี มันก็เลยจิตบริสุทธิ์ของมันเอง นั่นคือชีวิตของสัตว์ป่า ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มันยังไงมันก็ทุกวันนี้ก็เป็นเช่นนั้น มันก็ไม่ขนยาไปกินเลยไม่มี เอานี่คือความอัศจรรย์ของของป่านะของสัตว์ป่าแต่มนุษย์นี่โหมี ตอนนี้โรคเป็นพันโรคแล้วมั้ง ตั้งแต่เจ็บไข้ตั้งแต่ไข้หวัดมาเนี่ย ไม่รู้กี่โรคแล้วตอนนี้โอ้โหจำไม่ได้เลยโรคอะไรมั่งตอนนี้ดันมีโควิดอีกแล้วเนี่ย ไอ้โควิดมันมาจากไหนอีกอ่ะ เออและไอ้ต่อไปอีกไม่รู้โคอะไรแล้วทีเนี้ย เอาถูกไหม พวกเราเห็นไหม ยิ่งพัฒนาวิชาการมากเท่าไหร่มันยิ่งโอ้โหยิ่งเราทำความสะอาดมากเท่าไหร่มันก็โอ้ย แต่สัตว์ป่าโรคเดียวก็ไม่มีมีอย่างเดียวโรคหาตายเป็นเบือก็จบ เพราะมันป้องกันไม่ได้ไงโรคห่า ฟังให้ดีนะ โรคห่านี่อันตรายมาก เพราะมันกินน้ำในบ่อเดียวกัน นี่แหละเพราะฉะนั้นทั้งคนทั้งสัตว์ตายเป็นเบื่อคือโรคห่าโรคอหิวา เข้าใจโรคนี้ไหม เพราะมันกินน้ำในสระเดียวไปเลยนี่แหละมันมันป้องกันไม่ได้ไงสัตว์เพราะมันหิวน้ำ เออ มันหิวน้ำมันมันไม่รู้นี่ว่ามีเชื้อโรคหรือไม่มี เออนี่แหละโรคห่ามันถึงโรคเป็นโรคอันตรายที่สุด เมื่อก่อนตามเมืองต่างๆในสมัยก่อนๆโน้นน่ะจะตายโรคนี้กันทั้งหมดเลย คือโรคห่า ทั้งสัตว์ป่าทั้งมนุษย์ตายเป็นเบือเลยนี่เขาเรียกว่าล้างภพชาติ แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นนะนะการล้างภพชาติคือ การห้ำหั่นกันด้วยอาวุธ การห้ำหั่นด้วยอาวุธ ทีนี้เราจะหยุดยังไง เออ เราไม่ไปใส่ใจคนที่จะห้ำหั่นถูกไหม คนที่จะล้างผลาญเราไม่ใส่ใจใช่ไหม เรากำลังคัดเลือกคนดี ให้มาทำหน้าที่ในสังคม นี่คือหัวใจของเราคือเราต้องการคนดี ที่จะมีชีวิตอยู่ รอดปลอดภัยในอนาคต เพราะเราต้องปูพื้นฐานให้กับพระศรีอาริยเมตไตร คือจุดนี้คือจุดสำคัญของเราเราต้องเกิดปัญญา แล้วใครที่จะไปอยู่ในยุคนั้นหรือยุคนี้ที่สมบูรณ์ที่สุด ที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนที่อุดมสมบูรณ์ทั้งด้านจิตนะทั้งด้านกาย เขาเรียกนิพพานในเมืองมนุษย์ล่ะ เราต้องสร้างขึ้น มันย่อมแตกเป็นสองฝักฝ่ายขาวกับดำ มันต้องชัดเจนในยุคนี้ นะที่บอกว่าคนดีเข้าป่าขี้ข้าเข้าเมือง ตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้น เพราะทั่วโลกมันกำลังเป็นเช่นนี้ เราดูให้ดีนะความวิบัติเกิดขึ้นเพราะอะไรทุนนิยม หลักทุนนิยมเนี่ยมันทำให้เราวิบัติ เห็นไหมมันจะไม่มีกฎหมายมารองรับไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะอันตรายนะตรงนี้ ก็ปล่อยเขา เราจะไม่โทษเขาตรงนั้น เพราะเขายัง ไม่เห็นภัยของมัน เขาก็จะเอาเรื่องนั้นของเขามา แต่ของเราพัฒนาจิตของเรา เราจะทำป่า ทำสถานที่ให้อุดมสมบูรณ์